Phantom เทาแลมโบอีกแล้ว ช่วงนี้มาถี่จัดมันมีดีอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับในวันที่แดดจ้าๆแม้ในช่วงเย็นแบบนี้มารีวิวอีกหนึ่งคันสวยๆนะครับช่วงนี้มาถี่หน่อยนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X Phantom นะครับคันข้างๆผมคันนี้เป็น Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Phantom ในตัวขับเคลื่อนสองล้อนะเป็นสีตัวเทาโอเพคหรือว่าเทาแลมโบที่เราเรียกกันติดปากนั่นเองนะครับคันนี้สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับสีเทาโอเพคตัวนี้นะ Phantom มีสองสีนะครับเทาโอเพคกับสีขาวมุกขาวมุกก็บวกเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็จะเป็น หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับ เดี๋ยวคันนี้มีจัดแต่งอะไรยังไงออปชั่นอะไรแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันได้เลยนะครับนี้ในส่วนด้านหน้านะครับปะทะมาเต็มๆเลยก็คือสเกิร์ตด้านหน้าของ VAZOOMA นะครับ คันนี้จะมี ไขว้กันสองแบรนด์นะครับเป็น VAZOOMA กับ Carto นะครับในส่วนสเกิร์ตด้านหน้าจะเป็น VAZOOMA นะครับ มีคลิปแดงตัดสวยๆอันนี้ลูกค้า request เลยชอบตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวครอบกระจังหน้า ครอบกระจังหน้าอันนี้ก็เป็นตัวในส่วนของตัวชุดแต่งนะแต่ว่าคนละแบรนด์กันนะครับตัวครอบกระจังหน้าที่เป็นสีตามตัวรถแบบนี้กับตัวครอบชิ้นพวกนี้เป็นของแบรนด์ Carto นะครับอันนี้ก็สั่งติดตั้งเพิ่มมันจะเด่นตรงชิ้นนี้ครับชิ้นนี้ปกติมันจะเป็นสีเทาๆอันนี้เขาจะทำมาเป็นสีตัวรถเลยทำให้ ดูตัวรถกลืนกันไปหมดครับสีตรงๆไม่มีเพี้ยนนะครับสวยๆเลยพร้อมกับตัวครอบ ตรงโลโก้อีซูซุตรงเขี้ยวสองชั้นเป็นสีดำเงานะครับ โลโก้ฝากระโปรงจริงๆในเซ็ตก็มีมาแต่ว่าอันนี้ก็ลูกค้าขอเป็นตัว Redefine จัดติดตั้งให้นะครับคันนี้สวยสุดอีกหนึ่งคัน ในแถบพิษณุโลกกำแพงเพชรนะครับคันนี้ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ หายห่วงนะครับและในส่วนออปชันตัวนี้เป็นตัวเกรด Phantom Phantom ก็จะเป็นรุ่นพิเศษที่ แยกออกมาจาก Ultimate ก็คือเป็นตัวในเกรดรุ่นท็อปนั่นแหละก็จะมีตัวระบบกล้อง เอ ดี เอ เอส มี Adaptive Cruise Control เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทุกอย่างออโต้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยจัดแน่นจัดเต็ม ก็คุ้มๆกันไปใช้งานกันไปเหลือๆนะครับคันนี้ เซ็นเซอร์หน้าหลังมีมาให้ครบนะครับเซ็นเซอร์หน้าสี่จุดหลังสี่จุดมาจากโรงงานเลย เสริมความปลอดภัยก็เป็นตัว Adaptive Cruise Control ไฟหน้าเป็นตัว แอล อี ดี นะครับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยมีไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะมีคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านนะครับทั้งสี่ล้อ ในส่วนของชุดคิ้วซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นของ VAZOOMA นะครับ ก็จะรับกันไปเป็นงาน เขาเรียกว่าตรงรุ่น คิ้วซุ้มล้อของ VAZOOMA จากสเกิร์ตด้านหน้ามาถึงตัว ซุ้มล้อ ก็จะพอดีพอดีออกแบบมาพอดีกันนะครับ เซตนี้เป็นดำด้านแล้วล้อแม็กอีกหนึ่งจุดที่สวยๆเด่นๆนะครับ ล้อแม็กเป็นตัวเลนโซ่นะครับ เป็น Jaeger Dyna สีดำด้านนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วรัดด้วยยางเดิมติดรถนะครับ สเปค fitting สวยๆ คันนี้ช่วงล่างเดิมๆไม่ได้โหลดจัดทรงอะไรนะครับคันนี้ช่วงล่างเดิม ถัดมาในส่วนของตัว แก้มประตูข้างกาบประตูข้างครอบบันไดเนี่ยพวกนี้ก็จัดมาในเซ็ตของแบรนด์ Carto นะครับ ถ้าลูกค้าเคยเห็นผมรีวิวคลิปก่อนหน้านะครับในส่วนของตัวกาบประตูข้างตัวนี้ของ Carto จะมีเป็น แถบสีแดงแปะตรงด้านบนด้วยอันนี้ลูกค้า ขอว่าไม่เอาตัดแดงก็จัดให้ได้นะครับก็จะเป็นสีดำล้วนแบบนี้ เพื่อให้รับกับตัวมือเปิด แล้วก็ครอบมือจับในส่วนของสีดำด้านพวกนี้ก็จัดไปนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวครอบชายบันไดก็จะเป็นของแบรนด์ Carto เหมือนกันนะแบรนด์ Carto ก็จะมีนี่ทับทิมสะท้อนแสงตรงนี้ ครอบบันไดไปยังเหลือพื้นที่ในการวางเท้าอีกกว้างขวางสบายๆนะครับ ในช่วงด้านหลังนะครับก็จะมีตัวคิ้วซุ้มล้อเหมือนเดิมงานจาก VAZOOMA นะครับที่มาเป็นเซตอย่างที่ผมบอกคันนี้จะมี ไขว้กันอยู่สองแบรนด์นะครับระหว่าง VAZOOMA X กับ Carto ก็จัดไปนะครับสวยๆเหมือนกันแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยแต่ถ้าแนะนำเป็นเซตแบบนี้จะดีกว่าหน้าหลังเป็นแบรนด์เดียวกันแล้วก็อย่างอื่นเรามาเสริมเป็นเซตเซตพวกนี้ จะประหยัดเงินมากกว่าซื้อแยกชิ้นแต่แบบนี้ก็ถือว่าแยกชิ้นก็ราคาสูงหน่อยแต่ว่า ก็รถของเราครับเราชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นอีกก็ไม่ขัดนะครับจัดให้ ด้านท้ายรถนะครับ ไล่มาตั้งแต่ชิ้นบนเลยในส่วนของตัวสปอยเลอร์ด้านบนเนี่ยอันนี้จะเป็นของแบรนด์ VAZOOMA VAZOOMA เขาจะทำสปอยเลอร์เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็จะกลืนกันไปเลยคาดเอวท้ายจะเป็นคาดเอวท้ายมีไฟของ Carto นะครับตัวนี้เป็นไฟหรี่แล้วก็เป็นไฟเบรกด้วย ตอนนี้ Carto แบรนด์ Carto ก็จะมีคาดเอวมีไฟสองแบบแล้วนะอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นที่มีเป็นเส้นยาวนะครับอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งจะเป็นตัวกล่องมีเป็นไฟแล้วก็มีเขียนว่า mu-X แล้วแต่ชอบนะครับเลือกได้นะพวกนี้เลือกได้ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างนะครับจะเป็นของ VAZOOMA X ก็จะเว้าในส่วนของเซ็นเซอร์ ตรงกลางที่เป็นสี่จุดนะครับก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์ถอยสองจุดแล้วก็จะเป็นตัว step sensor ที่ไว้เปิดฝาท้ายอีกสองจุด แล้วก็จะมีในส่วนของตรงแก้มตรงนี้จะอยู่พ้นในส่วนของตัวสเกิร์ตอยู่แล้ว ด้านหลังก็จะมีตัว ตัวรับเซ็นเซอร์ทั้งหมดหกตัวนะท่อของ VAZOOMA ตัวนี้เป็นท่อใบไม้นะครับมีท่อกลมท่อใบไม้นะเลือกกันได้แบบนี้เรียกว่าท่อใบไม้นะครับ ชอบแบบไหนสั่งกันได้ เสริมเพิ่มเติมด้วยตัวกันรอยท้ายนะครับกันรอยท้ายจะเป็นของฟรีฟอร์มนะตัวนี้ ติดติดกันเยอะๆฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับสำหรับ mu-X ตั้งแต่รุ่น Elegant ขึ้นไปเป็นฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม step sensor นะตัวนี้ที่เดินเข้าถอยออกแล้วเปิดประตูได้ Elegant ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นถุงลมนิรภัยหกใบเลยรอบคันมีคู่หน้าตรงเสา B แล้วก็เป็นม่านนิรภัยยาวจนถึงตอนสามเลยอันนี้ติดตั้งกล้องหน้าหลังเพิ่มเติมไปด้วยคุมโทนดำดุนะครับก็คือในส่วนของตัวพรม หก ดี ก็เลือกเป็นสี ดำได้ดำเลยนะครับ เพื่อให้รับกับตัวสีเบาะของเจ้า Phantom ที่เป็นตัวสีดำ ก็สวยๆกันไปนะครับคันนี้ออปชั่นเดิมๆติดตัวรถเนี่ยถือว่า เหลือๆแล้วสบายๆ เสริมแค่ความสวยงามที่เราชอบตามนั้นก็พอนะครับ ครบครันมีครบอยู่แล้วนะครับ Adaptive Cruise Control มีตัว Paddle Shift อยู่แล้วด้วยนะครับสำหรับ Paddle Shift ก็จะมีในรุ่น Ultimate กับรุ่น Phantom นะครับสองตัว ช่วยให้ขับขี่ขึ้นเขาลงเขาสบาย ปรับเปลี่ยนเกียร์เป็นระบบ manual ได้ หน้าจอเป็นขนาด เก้า นิ้วอยู่แล้วนะครับ เดิมๆมาจากโรงงานเลยหน้าจอ เก้า นิ้ว พร้อมกับ Apple CarPlay เป็นแบบไร้สายด้วยนะ ถ้าลูกค้าใช้ iPhone ก็คือเชื่อมต่อบลูทูธเด้งเป็น CarPlay ได้เลย แต่ถ้าเป็นใช้ Android ต้องเสียบสายเข้ากับตัวรถนะครับ จะเป็น Android Auto เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้ามาทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ ตั้งแต่ mu-X ตัวเริ่มต้น Active จนถึงตัวท็อปสุดเป็นเบรกมือไฟฟ้ามาอยู่แล้ว สำหรับเจ้าตัวนี้แอร์เป็น Air Auto นะครับ แยกซ้ายขวาหรือว่าเป็นแบบ Dual Zone ฝั่ง ฝั่งคนนั่งข้างขี้ร้อนฝั่งคนขับขี้หนาวเราปรับแยกกันได้เลยนะครับ ครบครบ ฝาท้ายก็เปิดจากตรงคอนโซลด้านหน้าได้ มีให้ครบครบนะครับคันนี้ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมชอบ ภายในเข้มๆ สีรถโดนๆ แล้วก็จัดแต่งแบบที่ตัวเองต้องการ คุมโทนให้อยู่ใน เขาเรียกว่าให้ดูกลืนกันไป แต่ว่ามีความเตะตาจอดที่ไหนก็เด่นนะครับ แบบนี้ ถ้าลูกค้าชอบแบบนี้ทักหาอิฐได้นะ รับประกันโปรดีแน่นอน คันนี้ก็เป็นทางโซน กำแพงเพชรพิษณุโลกนะครับ คันนี้ลูกค้าเดินทางมาจองรถเองเลย แล้วเดี๋ยวมารับรถเองปลายเดือนนี้เดี๋ยวลูกค้ามารับรถแล้ว คันนี้ก็แต่งครบจบหมดพร้อมรับรถแล้ว ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้อิฐด้วยนะครับ ผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ โชว์รูมผมอยู่ที่แถวแถวสะพานพระรามสี่ปากเกร็ดนะ ถนนชัยพฤกษ์ถ้าลูกค้ามาจากถนนแจ้งวัฒนะข้ามสะพานพระรามสี่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาได้เลย โชว์รูมผมอยู่ฝั่งขวามือ ช่วงนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ หน้าโชว์รูมมีการก่อสร้างเล็กน้อยนะครับ หรือว่ามาจากถนนทางเส้นกาญจนาภิเษกหรือว่าราชพฤกษ์ ตามป้ายมุ่งหน้ามาทางสะพานพระรามสี่ปากเกร็ดได้เลยนะครับ โชว์รูมผมอยู่ฝั่งซ้ายมือ ก็ยังไงอยากจะเข้ามาหาหรืออยากจะโทรมาสอบถามเรื่องโปรโมชั่นโทรหาอิฐได้ ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ นะครับ อิฐรับเองทุกสาย ยังไงฝากช่วยแชร์ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้อิฐด้วยนะครับ สวัสดีครับ
So heavy, make you, heavy, make you, so heavy, make you, heavy, make you, so heavy, make you.